สบายดีพี่น้องพบพ้อกับช่องบ่าวชัยคือเก่าคือเดิมพี่น้อง เปิดมาก็เจอหมู่ๆแล้วพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศพาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา ออกตามล่าหาแมงจุดจี แต่ว่าตอนนี้ลมแฮงแฮงอยู่คนละทีปละแจเลย มากันสามหลานสาวหลานชายเอื้อยอาโก เฮาสิไปหาทางใดบัดนี้เฮาบ่เห็นผู้ใด มืดตึ๊ดตือ ตาย้าน ขนลุกเลยได้ยินเขาว่าเมื่อคืนนี้ มีอิหยังเกิดขึ้น อยู่ไกลๆ มาอร่อย แล้วเอาไปปกกระตุงนำนะ
โอ้ย
ฮะ
จากการเสียด ว่าเมื่อนั้นเรามีได้เอามาอันนี้นี่ในหมาก
อาโกเห็นแต่อันกองขี้โง่อยู่
นี่นี่
จี้บ่นั่นน่ะ
นี่
ตัวโลงนี่เนาะ อันนี้มันทั้งก็อันนั้น มันทั้งก็ปล่อยออกไปเมื่อกี้นี่เนี่ยมันมีทันได้
แม่งสะมันหลงมันเลย
อ้าโธ่ แมงมุมเป็นตาย้านแท้เย็บ ลมก็ลมไม่รอป้าโธ่ ก็ลายอยู่ได้นี่นะเด้นั่นน่ะ โอ้โหลูกโคโลอยู่ ได้แต่อีกอบ่
อืม
มีได้เคสหน่อยอะแทนน้องพื้น
อืมไปเบื้องหน้าเขา
ไผเจ้าบ่จะมีแหงแท้
มีแหงอันคนนี้ละแหง ไอ้เชียงมีแหงให้มาทาน
มันมีได้มันแหง นี่ได้ตัวตัวโลก็รีบ้าโธ่ โธ่
ติดมืออันเนี้ย
ปิดปีออกมาบ่เบิดโคเลย
ปิดอันไหน
บางคนเพิ่นปิดบ่แล้วแต่ผู้มัก เคยได้ว่าไปปิดออนนี่สิห้อยสามสิบตัวนั่นก็พอแหง มีได้กิน ก็ปิดแล้วมันจังไข่เด้ มาโธ่ยั่วๆเลยนะ เครียดก็เอาบ่นั่นนะ ได้จิลีนนำ ตัวดำตัวแดงก็ได้ทุกรุ่น
นี่นี่เลย
เออนะนี่ของโคโลโอ
นี่นะเราเลยเพนทง้
สามสี่ตัวนะ แมงกี้อันนั้นนะแมงแมงเม่นนั่นนะ
นี่แหละนี่
โอ้โหตัวนี้ก็ดำคุลูอยู่โลโล ว่าเนาะไฟแห้งแล้วมีเห็นมีเลอ
อะไร
อ้าก็
แฉงใส่ใส่ว่าไผ่มีมันมีแหง
อ้าห้องเนี่ยมัน
มันเริ่มมีตัว
มันมีสารหลบแบงดู
โถมตัวละ
บ่เต็มกับอาญานี่นะของลานทรายโอ้กองไผกองมันเผาเอาเผาเมื่อมันหนาว ตอนอยู่เฮือนคือฮ้อนอยู่ เนาะ ว่าแซง
อืม
วัดอันนั่นน่ะแซงนั่นสองตัวนะ
เจอมะนาวแต่หา
ไอ้แสงว่าใช้ละหนุ่งเสื้อแขนยาว
เออ
นี่นี่ตัวหนึ่งนะดำๆมันน้อยบ่
อืมเนี่ยอ่า
นี่เจ้า มาตอนจะได้เหินนะลีได้คือบ่ฮ้อนเลย ไทยแต่เขาอาบน้ำแล้วแล้วเขามีอาบมือดอก นี่แสงแดงๆนี่
อืมอันนี้มันกระทัน
อาโก โอ้คุยได้กับพ่อ หมาอะไรเนาะ นี่แน่นี่มันนี่อ่ะเป็นตาเอาบ่
ตัวนี้ แต่เอาแต่ตัวเดียวแน่
มันเป็นอะไรนั่นน่ะปีละอี
เหม็น
อีเมลแล้วมีเอาบ่ มันก็แซ่บได้
แซ่บอ่ะ
โอ้ยอีเมลก็สิเป็นเปิ้
มันแซ่บแต่
ฮะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่แปด วันแม่หญิงแห่งชาติก็พากันมาเลาะหาแมง แมงนางงัวแมงนางควาย อาโกมันลงอันนั้นหมดแล้วลอย นี่น่ะอืมแม่นอลีดำคุลุคุลุอยู่ แม่นอลีฮู้ฮู้
เดี๋ยวมันเริ่มเด้อ
โหก็ได้ว่าว่านี่มันก็รูปแล้วนี่นะขี้คร้านเก็บมือนี่เห็นบ่เนาะ
นี่มันยังเล่น
นี่นี่อยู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 ่โอ้มุดบุบุบุอยู่
บุยบุย
เอา ลีเห็นแล้ว บุยบุยอยู่ หากินง่ายได้เปลี่ยนบรรยากาศ บ่แม่นว่าหากินง่ายดอกมันบ่มีเงินซื้อกิน แม้แต่ว่าอันนี้มันมีแต่ตามฤดูกาลได้ น้องลอยปานมัน
ปีละเธอบ่
โอ้ยปีละครั้งมันก็อันเดียวกับเห็ดนั่นแหละ เห็ดปวกหรือว่าเห็ดไข่น่ะ เห็ดตามธรรมชาตินะคันผู้ปลูกนะแม่นยังอยู่ได้ลอย นั่นสีแดงๆ
อยู่น้องเขาผู้
พอแล้วบ่นี่นะ แต่ว่าน่าสิพอแล้วมั้งเหนียวมึงดูลอย โอ้ มันบ่ได้น้อยอย่างนี้เนาะ อือ ยั่วๆคำว่ายั่วๆ อู้ จวดๆแล้วไปเปลี่ยนบรรยากาศที่อยู่ได้ค่อยพาลมมานี่นี่
เออไป
นี่นะ <coughs> แม่นยังบ่สาวผู้บ่ลอยหยังอยู่ได้ในทางเงาน่ะ
มันได้คุยเดียวเว้ย
อ๋อแต่ว่าลมก็แห้งเรียรอนี่นะ หนาวใส่บุญบ้านเฮาบ่จัก ใกล้แล้วบุญบ้านเฮาก็ อีกประมาณสิบกว่ามื้อ <coughs> ยี่สิบมื้อซะไล่ใส่ จักฮอดหรือบ่
หือ
ฮอดอยู่ดอก บุญบ้านเฮาก็ ใกล้เข้ามาแล้ว
หมดแล้วปะ
ไปยาวต่อพี่น้องก่อนแล้วพุ
แล้วเข้าไป
เขาเอื้อยกับหลานชาย สิมุ่งหน้าไปหาอัน เขียดน้อยก่อนบัดนี้ เสียวสันหลังวาบๆอยู่เฮาก็ได้ เฮาบ่มีไฟเด้อยู่ในความมืด จะคือเลาะหาอันแบบ จอบนั่นนะแบบจอบกบจอบเขียดนี่แหล้ว อยู่นาเฮาพี่น้องนะ บ่แม่นว่านาเฮาดอกนาคุณพ่อกับคุณแม่ บ่ทันได้แบ่งกัน โอ้เป็นจั่งใด หา กินยามมื้อเช้าพี่น้อง ขั่วยามมื้อเช้าแซ่บๆโลด ตอนนี้ตามล่าหาเขียดน้อย <coughs> ได้จักตัวได้ไหม ฮะ อาโก
โอ้ยเขาบอกเขาขุดไม่ทัน แต่ถ้าขับก็ได้เลย
ไผ่แสงจันทร์จะมีเห็นเนาะ ไผ่แสงจันทร์จะมีเห็นเนาะมันมีเห็นหุ่ง มือตะคืออยู่ ไผ่นางมีนะเปิดมันกลางแหงดูหน่อย กลางแหงสุดแล้ว
อยากเข้าอันเด้อ แน่
สุดแล้ว
สุดเลยเด้
<coughs> สุดก็มีเห็นได้แค่ซะ
มีหูมีเห็นผา เห็นแต่มันแรงมีแต่มันเอา
น้ำนี่ก็ยังไม่แห้งเลยเนาะ มีแห้งง่ายดอนฝนตกอ่ะฮั่นเด้ มันอาจจะมืดได้จักหน่อยบ่ได้จักหน่อยได้หลายเติบ อ่ามันขี้อันนั้นพุ่นนะเฮ้ยอือ ให้จิจี้พุ่นนะเฮ้ยมันไม่ได้ดอก โอ้มันจะได้พอสิบตัวบ่เด้ น้องเราบ่ หืม อ๋อ ลมแห้งอีหลีพี่น้องเอ้ย สิได้กลับแล้วละ มันบ่ได้แล้วมันบ่เจอแล้วมันบ่ใช่แล้ว มืดตึ๊ดตื้ออยู่เฮ้ยบ่เห็นอีหยัง ย่างไผย่างมันแล้วเด้อบัดนี้เด้อ บ่สนใจกับ อันนั้นแล้วบัด ตอนนี้ตั้งหน้าตั้งตา ไปสู่เรือนอย่างเดียว ลมนี่ก็แรงเข้านับมื้อบาดนี้ ทางเทิงนะ ได้ไหมจ๊ะ
อีแซงน้ำมันจับ
อืม เจอ
อ้าวโอ้ยคุยลงห้องก่อน
<coughs>
คุยลงซื่อๆนะ
ลงซื่อๆบ่เลย
มีได้เบอร์
มันทั้งก็เอ็ดมือไหม มาคุยโอ้ยทางลมนั่น ทางลมนั่นทางลมนั่นมันอยู่ลมร้อยนาน นี่นี่นี่ นี่นี่แม่นะมันขี้ซาบบ่
หืม
บ่ เห็นนะ
เห็นอยู่
เจอบ่เจอบ่เจอบ่ เจอบ่พี่น้องเจอบ่น่ะ เนี่ยมันก็บ่ได้จักเห็นปานใดเด้อ พอมันติดกับอันนี้เด้เนาะ
มันคือกันเฮ้ย
นี่นี่นี่มันติดกันในเนี่ยเมื่อกี้เห็นอยู่น่ะ ตัวใหญ่อีหลีนะ อืม เจอบ่ นานปรุย เจออีกแล้วนาน เจอเอามือแบบตัวๆแล้วนะหอมหวนๆนี่เด้นี่ นั่นทางลุ่มนะลอย อ้าโธ่ ในคุยนี่ก็พอแล้วนะนี่นะ โอ้พี่น้อง อืม อือหือ เปรี้ยวปากโลดเห็นนะ โอ้บ่ได้อันมันตีงนะลอย
นี่
อือโนงานมาบ่นะฮะ โอ้ก็สิลายเยอะขึ้นมาเป็นแผ่นนะลอย นี่นี่ โอ้หมาอะไรบ้านี่นะโน ตีงงยิงงงยิงงานมาบ่นะฮะ ไอ้ไปโคกินแก้มคือมาห้ามนะน้อยมาห้าม
ย่ำกินบ่
อืมยามกินดินโยกเขามียามมันจะเป็นอะไร ว่าบ้าอะไรอืม เจอบ่ฮูน บางทีมันก็แนมบ่เห็นนั่นดีนะนะนั่น นั่นโอ้หลายลีคูนี่นะโอ้ย โพูนทางหลุมในกระเต็ก ปาดโธ่สองสี่โลด อือหือ โห มาอลีคูนี่นะโป๊ดอยู่หลุมบ่หนึ่งสอง นั่นดินะนางเงานะลอยนางเงาเผิงนะ นั่น จวดจวดโลด นั่นเจ้าเอ้ย พูดอยู่เงาตัวลงนั่นเงาตัวลงนะ
งาตัวนี้
อืมน้ำมองมาจะแดงเข้าไปนะคือว่า มีเห็นบ่ ไปเบิ่งคุยนะปะ
คุยใน
นี่นี่นี่
นี่แสงเบิ่งอยู่แหม
น้ำใหม่นี่ แม่นแล้วโอ้ไผ่ก็มีเห็นทางไอ้แซง เอ้พี่น้องอู้ แล้วเศร้า ของแซ่บตามฤดูกาลนี่นะ อือหือเห็นยั่วๆโลดเบิ่งแน่พี่น้อง อ๋อเห็นแบบจ้าๆโลด
อยู่
อืมหลานบอกว่าได้อยู่ คือมือตื้อๆแท้ซะ <coughs> นั่นแหละพี่น้องก็จะได้ อำลาพาจากปิดคลิปแบบมืดๆกันเนาะเพราะว่ามันหาอยู่หากินเดี๋ยวมันก็บ่ค่อยสว่าง จังไดก็ขอขอบมกขอบใจพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องบ่าวชัยฝากกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนพี่น้องเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เจอกองสุดท้ายกับแม่ตอนนี้เราก็สิเมื่อแล้ว ไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี